เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไปไปดูวันเดือนปีเกิดของเรานะคะคราวนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ กับวันอะไรละ จันทรคติบ้างนะคะจันทรคติก็เกี่ยวข้องกับอะไรลูก เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์เอ๊ะคราวที่แล้วคุณครูพาเด็กๆไป ศึกษา ชีวิตของเด็กชายเถนเด็กชายเถนก็ทำไมนะ เด็กๆจำได้ไหม ก็จะนั่งมองดวงจันทร์แล้วเขาก็ตามหาดวงจันทร์นี่แหละนะคะดวงจันทร์ก็จะเป็นวันอะไรล่ะ วันขึ้น วันแรมนะคะเอาตัวอย่าง วันขึ้นสิบห้าค่ำดวงจันทร์ก็จะเต็มดวงนะคะอ่านี่คุณครูชี้ ดวงจันทร์เต็มดวงเพิ่งผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราดูอะไรจันทรุปราคาใช่ไหมคะดวงจันทร์เต็มดวงถ้าเป็นวันแรมก็จะเป็นไงลูก วันแรมก็จะค่อยๆมืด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 นะคะเมื่อไหร่ที่วันแรมสิบห้าค่ำก็จะมืดสนิทเลย มืดตื้อๆเลย คืนนั้นก็เป็นไงใครจะออกมานอกบ้านก็จะอุ้ยกลัวจังเลยมืดจังเลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะแต่วันไหนสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำก็จะดวงจันทร์เต็มดวงเราก็จะเห็นท้องฟ้าสว่างบ้านเราก็มองเห็นสว่างวันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อจากครั้งที่แล้วนะคะการนับช่วงเวลาแบบ สุริยคติคราวนี้เราก็มาการนับช่วง เวลาแบบจันทรคตินะคะะไปดูใบความรู้ในสไลด์พร้อมๆกันนะคะวันนี้คุณครูมีใบกิจกรรมให้เด็กๆฝึกด้วยแล้วเราก็จะไปดูปฏิทินกันต่อนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเป็นไงลูกทั้งต้นทางและก็ปลายทางก็ต้องเป็นไงต้องเรียนรู้เกี่ยวข้องกับ การใช้ในชีวิตประจำวันของเราอ่ะไปดูนะคะประวัติศาสตร์วันนี้ในเรื่อง การนับช่วงเวลาแบบจันทรคติ อ่ะนะคะอ่านพร้อมคุณครูลูกการนับช่วงเวลา แบบจันทรคติ นะคะ การนับช่วงเวลาแบบจันทรคติหมายถึงยังไงล่ะ ก็หมายถึงวิธีนับ วันและก็เดือนโดยถือเอาการโคจรของดวงจันทร์เป็นหลักนั่นเองนะคะ อ่านพร้อมคุณครู แบบจันทรคติ วิธีนับ วันและเดือน โดยถือเอาการโคจร ของดวงจันทร์เป็นหลัก นะคะเด็กๆรู้จักดวงจันทร์แล้วเราก็จะนับดวงจันทร์ว่าเริ่มตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำหรือวันอะไรก็ตามเราจะไม่รู้หรอกเพราะเด็กๆเนี่ยจะไม่ได้อ่านตัวข้างล่างของปฏิทินจะจะดูว่าโอ้วันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนเอ๊ะวันนี้ขึ้นกี่ค่ำคุณแม่คุณพ่อก็จะคุยกันแต่เด็กๆไม่ทราบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูที่ปฏิทินใช่ไหม ดูที่ปฏิทินว่าเอ๊ะวันนี้ขึ้นกี่ค่ำอ่าคุณครูทดสอบนะโดยการเดี๋ยวเอาปฏิทินแขวนมาให้เด็กๆดูดีกว่านะคะ อ่าวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนนะคะตรงกับวันอังคาร นะก็บอกว่าวันแบบจันทรคติเรียกว่าวันข้างขึ้นหรือวันข้างแรมนะคะอ่าทดสอบนะทดสอบวันนี้คุณครูเอาปฏิทินมาให้ดูแล้ว ปฏิทินเดือนมิถุนายนนะคะอ้าวเรามาดูพร้อมๆกันมิถุนายนนะคะใหญ่หน่อยเพราะว่าจะต้องให้เห็นถึงตัวหนังสือ อ้าวยี่สิบเอ็ดเด็กๆเห็นวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วยังคะ คุณครูขยับนิดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดตรงกับแรมแรมกี่ค่ำเด็กๆเห็นไหม อ่านไม่ได้เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนตรงกับวันแรมห้าค่ำเดือนเจ็ดเนี่ยเราเรียกว่า ดูปฏิทินแล้วเราก็จะเห็นแบบจันทรคติก็จะเรียกว่าแรมห้าค่ำเดือนเจ็ดตรงกับวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะเมื่อวานนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบตรงกับวันแรมสี่ค่ำเดือนเจ็ดเห็นไหมคะ ตอนนี้แรมแล้วนะลูกตอนนี้ข้างแรมข้างแรมใช่ไหมเรามักจะได้ยินเสียงเพลงเขาบอกว่า อะไรแล้วเมื่อก่อนนี่มีมีมีเพลงแต่ยุคเด็กๆของครูคงไม่มีแล้วดาวพระศุกร์ใช่ไหม อ่าเขาจะมีเพลงเรื่องเรื่องดาวใช่ไหมเอาย้อนกลับไปวันที่สิบหกนะวันพฤหัสที่สิบหก ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนะคะลูกมีสัญลักษณ์ก็มีพระพุทธรูปก็เป็นวันอะไรลูกเป็นวันพระสิบห้าค่ำก็ดวงจันทร์เต็มดวงก็มีจุดดวงดวงไว้ให้นะคะ มีจุดเป็นดวงกลมๆเราเรียกว่าพระจันทร์เต็มดวง แต่ถ้าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเอามาดูย้อนมาดูวันที่เก้านิดนึง วันที่เก้ามิถุนายนนะคะขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดจะมีรูปพระพุทธรูปก็คือวันพระแต่ว่าขึ้นแปดค่ำดวงดวงจันทร์เป็นไงคะ โคจรแล้วครึ่งเดียวเองเพราะอีกครึ่งหนึ่งโลกของเราบังอยู่นะคะ อ้าวเราย้อนกลับไปดูวันที่ยี่สิบสี่นะวันนี้ยี่สิบเอ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบสองมะรืนนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ตรงกับวันศุกร์นะคะเป็นแรมแปดค่ำเดือนเจ็ดอ้าวเด็กๆมาดูสิแรมเนี่ยเต็มดวงไหมลูก ดูเล็กๆนี่เต็มดวงไหมคะ ไม่เต็มดวงแต่ว่าครึ่งดวงเป็นวันพระนะคะลูกเป็นวันพระเพราะมีพระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์อยู่แต่เป็นวันแรมสิบห้าเอ้ยแรมแปดค่ำเดือนเจ็ดนะคะอ้าวคุณครูมาให้พามาดูแรมอีกแรมนี่เป็นไงมืดนะคะถ้าข้างแรมเนี่ยมืด นะแต่ว่าเขาทำสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเป็นครึ่งหนึ่งของวันพระ เขาเรียกว่าพระเล็กถ้าวันพระใหญ่ก็จะสิบห้าค่ำนะคะอ้าว วันที่สามสิบนะคะสัปดาห์หน้าสามสิบเดือนมิถุนายนก็มีสัญลักษณ์อีกแล้วมีพระพุทธรูปเป็นวันอะไรคะ เป็นวันพระคราวนี้แรมสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ดแต่ทำไมไม่ถึงสิบห้าค่ำล่ะเพราะอะไรล่ะเพราะว่าเขาจะคิดวันเนี่ย บางครั้งเราก็สิบสี่ค่ำเนี่ยก็เป็นไงแล้วครบใช่ไหมแล้วก็เป็นไง ถ้าสิบห้าค่ำก็จะถ้าขึ้นสิบห้าค่ำดวงจันทร์ก็เต็มดวงนี่เป็นแรมสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ดนะคะเอาละเพราะฉะนั้นวันแบบจันทรคติก็จะมีเรียกว่าวันข้างขึ้นและก็วันข้างแรมนะ อ่ามาทีนี้มาดูสไลด์ต่อนะคะ ข้างขึ้น ข้างแรมแตกต่างกันไหมนะคะ โลกของเรานะนี่นี่แหละโลกของเราที่เรายืนอยู่เนี่ยที่เด็กๆนั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่ในโรงเรียนเนี่ยในอาคารเรียนเนี่ยเราอยู่ในโลกของเราเนี่ย เราอยู่ใต้โลกไหม เราอยู่บนผิวโลกนี่แหละเราสร้างบ้านบนผิวโลกแต่โลกเรากลมๆนี่แหละแต่ทำไม ทำไมเด็กๆของครูไม่หลุดออกไปจากโลกไม่ลอยเคว้งคว้างกลางอวกาศเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าโลกมีแรงโน้มถ่วงดึงเอาไว้ดึงวัตถุเอาไว้ไม่ให้หลุด ไม่ให้หลุดออกไปจากโลกอยู่ๆหลุดกระเด็นไป ตกไปอยู่ไหนไม่ทราบคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องหากันใช่ไหม แต่ถ้าเราไปอยู่บนโลกไม่ไม่ใช่บนดวงจันทร์นะดวงจันทร์นี่ไม่มีแรงโน้มถ่วงทุกอย่างก็ลอยอยู่ในอากาศ ถ้าเด็กๆไปนี่เขาลอยเหมือนคนเหาะได้เห็นไหมเวลาเขาทำหนังเหาะได้เนี่ยขึ้นไปฟิวอย่างเงี้ย ก็ลอยเคว้งคว้างอยู่แต่บนโลกของเรานั้นมีแรงโน้มถ่วงเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไม่หลุดไปไหนใช่ไหมคะอ้าวอันนี้คุณครูก็บอกเกร็ดเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นโลกของเราเนี่ยไปบังใช่ไหมนี่ดวงจันทร์ลูกนี่ดวงอาทิตย์สีแดงนี่ดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้น เวลาดวงจันทร์เนี่ยหมุนรอบหมุนรอบโลกเนี่ยดวงจันทร์ก็เป็นไงหัน หัน ไปหาดวงอาทิตย์อ่ะมันก็จะสว่างใช่ไหม ถ้าให้โลกก็มืดเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์มืดแต่ดวงอาทิตย์เนี่ยเขาก็อยู่ โลกของเราก็หมุนรอบดวงอาทิตย์นะเดี๋ยวเราไปเรียนตอนตอน เรียนเรื่องของฤดูกาลเรื่องของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เราไปเรียนกันอีกครั้งแต่คราวนี้เรารู้จักแค่อะไรลูกการนับแบบจันทรคตินะคะเพราะฉะนั้นโลกเนี่ย หมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเป็นเวลาหนึ่งปีสิบสองเดือนนั่นเองนะคะหนึ่งปีเนี่ยหมุนรอบนี่หนึ่ง ถ้าหมุนรอบเป็นไงหมุนรอบตัวเอง หนึ่งวันหนึ่งวันทำไมคะ หนึ่งวันก็มีกลางวัน ใช่ไหมถ้าหมุนซีกที่เจอดวงจันทร์ก็เป็นเวลากลางคืนถ้าหมุนซีกที่เจอดวงอาทิตย์ก็เป็นเวลากลางวันเพราะฉะนั้นดวงจันทร์ก็อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงกลางข้างแรมนี่เราจะไม่เห็นแสงเลยเพราะว่าอะไรโลกบังหมดแต่ถ้าเป็น ข้างขึ้นข้างขึ้นนี่เป็นไงดวงจันทร์ก็เป็นไง โลกเราก็อยู่ตรงกลางดวงจันทร์ก็มองเห็นเต็มดวง เพราะว่าโลกไม่ได้บดบังแสงนะแสงที่ดวงดวงจันทร์เนี่ยเด็กๆทราบไหมสีเหลืองๆที่เราอะที่มองเห็นสีสว่างนั่นน่ะดวงจันทร์มีแสงในตัวเองไหมลูก มีไหมคะ ไม่มีนะคะลูกแสงเนี่ยสะท้อนมาจากดวงอาทิตย์นะดวงอาทิตย์เนี่ยส่องแสงแต่ว่าดวงจันทร์นี่ไม่มีแสงอะไรเลยมีแต่ฝุ่นมีแต่ก๊าซนะคะไม่มีแสงในตัวเองโลกเราก็ไม่มีเราต้องอาศัยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมาเรียนรู้ระบบ สุริยคติก็คือดวงอาทิตย์และก็จันทรคติก็คือดวงจันทร์แต่ปัจจุบันนี้เป็นไงคะลูกเด็กๆก็ ฝึก นะคะ ฝึกดูนะเรียนรู้แล้วต้องเป็นไงลูกไปยืนกลางคืนเนี่ยออกมายืนดูชมจันทร์บ้างเอ๊ะคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงหรือเปล่าคุณครูบอกว่าให้สังเกตดวงจันทร์เอ๊ะไม่เห็นดวงจันทร์เลยก็แสดงว่าข้างแรมหรือเปล่านะคะ วันแบบจันทรคติเรียกว่าวันข้างขึ้นและก็วันข้างแรมนะคะเอาเรามาดูซิ ตอนนี้ เราเริ่มตั้งแต่ขึ้น เอาเต็มดวงก่อนก็แล้วกันนะคะเต็มดวงก่อนขึ้นสิบห้าค่ำนะภาพนี้สิบห้าค่ำนี่ดวงจันทร์เต็มดวงแสงสว่างไม่เห็นเงามืดเลยนะคะถัดไปจากข้างขึ้นก็ต้องเป็นวันแรมหนึ่งค่ำแรมสองค่ำแรมสามค่ำเนี่ยดวงเสี้ยวมืดมืดเนี่ยเสี้ยวเนี่ยสามวันแล้ว นะคะดวงจันทร์ก็แหว่งไปทีละนิดทีละนิดแหว่งเนี่ยก็คือแหว่งหายนะลูกไม่ว่าแหว่งเต็มนะแหว่ง เหมือนกับว่า หนูมีแตงโมอยู่ลูกหนึ่งแล้วหนูก็ผ่าไปเสี้ยวหนึ่งมันก็หายไปเสี้ยวหนึ่งนั่นก็เป็นข้างแรมแสดงว่าแตงโมนั้นก็ค่อยหายไปหายไปนะคะอ้าวพอแรมแปดค่ำผ่าซีกเลยแตงโมผ่าซีกได้แล้วเพราะกินไปแล้วซีกหนึ่งเหลืออีกซีกหนึ่งนั่นเองลักษณะเดียวกันนะคะวันแรมแปดค่ำพอวันแรมสิบห้าค่ำเนี่ย ถัดไปอีกแปดวันนะแปดวันวันแรมสิบห้าค่ำนี้ดวงจันทร์มืดสนิทเลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะอ้าวคราวนี้จากวันแรมสิบห้าค่ำก็จะเริ่มขึ้น ขึ้นอีกแล้วในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีสิบห้าวันแรมสิบห้าวันวันขึ้นสิบห้าวันวันแรมก็จะมาแล้ว นะคะครบแล้วสิบห้าวัน คราวนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นหนึ่งค่ำ ก็เริ่มเห็นเสี้ยวหนึ่งเด็กๆเคยเห็นดวงจันทร์เสี้ยวหนึ่งไหมคะเสี้ยวเล็กๆเคยสังเกตไหมคะ อ้าวขึ้นสองค่ำขึ้นสามค่ำก็จะเห็นเนี่ยเป็นเสี้ยวแล้วตอนนี้จะเริ่มมีแตงโมขึ้นมาอีกหนึ่งเสี้ยวแล้วนะคะเอาละสามค่ำสี่ค่ำห้าค่ำหกค่ำ เจ็ดค่ำวันขึ้นแปดค่ำได้ผ่าแตงโมอีกแล้วได้แตงโมครึ่งซีกอีกแล้วนะคะเอา ผ่านไปอีกแปด กี่วัน แปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าค่ำก็เป็นเต็มดวงอีกแล้วหมุนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ นะคะเดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็แหว่งเดี๋ยวก็มืดนะเด็กๆก็สังเกตเราเรียกว่าจันทรคตินะคะอ่ะทีนี้มาอ่านพร้อมคุณครูข้างคืน